พาชมนะคะหอนกฮูกค่ะ ก็อยู่ที่นี่นะคะก็จะเป็นโครงการใกล้ๆกับเกษตรกำแพงแสนค่ะ ในส่วนของโครงการของเรานะคะ ก็ไล่ไปตามนี้เลยค่ะนี่นะคะ ตึก 4 ตึก 3A 3B ตึก 5 แล้วก็ตึก 6 ค่ะ แล้วเราก็ยังมีตึก 2 นะคะ ทั้งหมดนะคะดรมิวจะมีในส่วนของหอนกฮูกอยู่ที่นี่ทั้งหมด 8 อาคารนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่น้องๆค่ะ ก็ผลตอบรับดีมากๆเลย หลังจากที่ประกาศผลสอบแล้วก็กระหน่ำจองกันมาจนเต็ม เพราะว่าเดิมห้องที่ว่างก็จะเป็นห้องที่ที่ปี 4 ค่ะ เรียนจบนะคะ ไปเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติเรานะคะ ส่วนของน้องใหม่ค่ะ ก็เข้ามาศึกษาต่อนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆมหาลัยเปิดแล้วค่ะ แต่สำหรับน้องๆที่ยังพอหาห้องอยู่นะคะ ตอนนี้บางตึกก็ยังพอมีห้องว่าง แต่จะเป็นห้องว่างที่รอย้ายออกในรอบเดือนถัดไปค่ะ ซึ่งเทคนิคแบบนี้ก็จะทำให้ห้องเราเต็มอยู่ตลอดเลย เราไม่จำเป็นต้องรอให้ห้องว่างก่อนนะคะพอเราทราบแผนที่น้องย้ายออก เราก็หาคนใหม่มารอเข้าค่ะ ห้องเราก็จะเต็มอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ดรมิวเศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะ ลองพามาชมนะคะ ห้องแบบที่ไม่ได้วางของตกแต่งบ้างนะคะสำหรับที่นี่ค่ะก็เป็นนกฮูกตึก 4 นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ standard เราก็จะเป็นประตูมือจับ digital door lock นะคะ แล้วก็พอเข้ามาค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ ก็อาจจะลองดูถ้าได้ดูคลิป Dr. Mew มาเป็นระยะจะเห็นว่าทุกห้องเราจะตกแต่งไว้ แต่วันนี้พามาดูห้องที่ไม่ได้ตกแต่งเหตุผล คือห้องจองเต็มหมดแล้วค่ะ แล้วห้องนี้เองก็มีเจ้าของแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะแล้วออกแบบโทนสีอะค่ะ เนื่องจากว่าเราตกแต่งเป็นสไตล์ loft ค่ะนี่ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ เราก็จะมีโซฟาตรงกลางนะคะ แล้วก็เตียง 5 ฟุตค่ะผ้าม่านนะคะ แล้วก็โทนห้องก็จะเป็นโทนมืดๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องแล้วแต่น้องที่อยู่พักอาศัยนะคะว่าชอบโทนสีประมาณแบบนี้หรือเปล่า ตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แก่ อาจจะเป็นตัวตู้เย็นนะคะไมโครเวฟค่ะให้น้องๆด้วยนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่อีกโซนหนึ่งแล้วก็มีระเบียงให้ค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบทั่วไปแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับเจ้าของอพาร์ตเมนต์เองนะคะ ก็ในเรื่องของการเดินสายไฟค่ะ เราก็เดินลอยแบบให้มันดูแบบว่าเท่ๆ cool ๆสไตล์นักศึกษาก็เดินลอยแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่น้องๆก็ชอบด้วยค่ะ นกฮูกตึก4ตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือจองได้แค่1ห้องนะคะ เนื่องจากเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้กำลังเปลี่ยนใหม่ให้ในห้องนั้นอยู่ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้รับจองก็ยังแวะมาดูได้สำหรับเกิดจะรอห้องนั้นได้นะคะ สนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ดรมิวเศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะสำหรับที่นี่นะคะนกฮูกตึก 5 ค่ะมาชมห้องเปล่าแบบที่ไม่ได้วางของตกแต่งนะคะ ก็ที่นกฮูก 5 ค่ะ ความพิเศษที่เทียบกับโครงการอื่นของเราก็คือจะห้องเป็นโทนสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ของที่วางรองเท้านะคะ ที่วางของค่ะก็มีให้ครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ส่วนของเตียงเป็น 5 ฟุตค่ะ มีโซฟาให้นะคะโต๊ะกลางค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว ห้องค่ะก็มีสัดส่วนแยกให้แบบนี้เลย กระจกก็เต็มตัวนะคะ แล้วก็ส่วนของอีกโซนหนึ่งก็เป็นห้องน้ำตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็นตู้เย็นกับไมโครเวฟนะคะ แล้วตรงนี้ก็แยกเป็นอีกมุมหนึ่งน้องๆก็ชอบกันมากเลย เพราะว่าเหมือนมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นมาอีก ส่วนหนึ่งนะคะ เวลาอยู่กับ roommate สองคนก็อาจจะมีสัดส่วนเวลาแต่งตัวเข้าห้องน้ำก็แยกกันอย่างชัดเจนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหรือไอเดียในการตกแต่งห้องต่างๆนะคะนำไปประยุกต์ใช้ได้ในส่วนของที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ค่ะส่วนน้องๆนะคะ ห้องนี้ตอนนี้เราเหลือว่างแค่หนึ่งห้องค่ะ เป็นห้องที่รอกำลังปรับปรุงเฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะ ถ้าไงแวะมาชมดูได้ค่ะ เผื่อว่ามีน้องที่ย้ายออกด่วนหรือกระทันหันก็อาจจะพอหาห้องให้ได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแสดงความยินดีกับน้องปีหนึ่งนะคะ ที่ทราบผลสอบเข้าเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ดรมิวเศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะ พาชมนะคะนกฮูกตึก 6 ค่ะสำหรับวันนี้ยูนิฟอร์มก็นี่นะคะนกฮูกค่ะ ป้ายก็รู้เลยว่าเป็นตึกไหนนะคะ ก็ตึกนกฮูกเลยค่ะ ประตูนะคะสำหรับเข้าห้องก็เป็น digital door lock นะคะ เข้าห้องมาก็มีความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งแล้วชั้นวางก็ได้แบบนี้เลยนะคะโต๊ะเขียนหนังสือค่ะก็นั่งได้2คนเลยนะคะ โซฟาค่ะโต๊ะกลางนะคะ แล้วก็กระจกค่ะก็ยาวเต็มตัวนะคะส่องชุดนักเรียนให้เรียบร้อยก่อนไปเรียนได้เลยค่ะ แล้วก็ตู้รองเท้าก็ใหญ่แบบนี้นะคะชั้นวางของครบจริงๆค่ะ ที่สำคัญค่ะเตียง 6 ฟุตนะคะ ถ้าน้องอยู่กับ roommate นะคะ ก็นอนกันได้สบายเลย หรือถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวนะคะโหนอนดิ้นได้สบายมากนะคะ เตียงใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แบบที่บอกไปแล้วค่ะแอร์นะคะทีวีค่ะไมโครเวฟกับตู้เย็นค่ะ ก็จะอยู่เป็นมุมห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีครบค่ะตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำระเบียงเองนะคะ ก็อยู่ด้านนอกมีที่ล้างจานเรียบร้อยเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ก็ครบแบบนี้เลยนะคะ ถ้ายังไงอะค่ะ ในเรื่องของการวางรูปแบบ layout ต่างๆค่ะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้กับในส่วนของอพาร์ตเมนต์ตัวเองได้นะคะนกฮูกตึก 6 ของเราอะค่ะ ตอนนี้คือห้องเต็มแต่ว่าจะมีน้องที่รอย้ายออกเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ยังสามารถพอที่จะทันเข้าเรียนที่จะเปิดเทอมได้สนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ดรมิวเศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะ ที่ทราบผลนะคะเข้าเรียนนะคะที่เกษตรกำแพงแสนนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะก็เป็นนกฮูกนะคะ ตึกไหนก็ตึก 6 นะคะ ตอนนี้นกฮูกตึก 6 ยังพอมีห้องว่างค่ะ ก็เรามี 2 อาคารค่ะ ตึก A ตึก B นะคะ แล้วก็ในส่วนของโซนของนกฮูกอะค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะของที่มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ ระยะทางก็จะอยู่ประมาณ 1 กิโลกว่าๆเกือบๆ2 กิโลนะคะ แล้วก็ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถเราก็มีหลังคาที่จอดรถทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องกล้องวงจรปิดนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะกับความปลอดภัยของน้องๆนะคะ โดยที่ในส่วนของที่จอดรถก็จะมีกล้องวงจรปิดนะคะ ก็มองมาเห็นรถที่จอดเห็นทะเบียนรถชัดแจ๋วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ค่ะ แล้วก็ทุกชั้นก็มีกล้องวงจรปิดเลยนะคะ ลองมาแวะชมดูโครงการนะคะ แล้วก็มาดูว่าเราจะนำรูปแบบต่างๆนะคะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็นำมาปรับใช้ค่ะ สนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ดรมิวเศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะ สำหรับที่นี้นะคะก็เป็นนกฮูกตึก 6 ค่ะเดี๋ยวมาดูว่าส่วนกลางอะค่ะด้านนอกอาคารเรามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็มีด้านนี้ค่ะเป็นห้องฟิตเนสนะคะก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะเรียนมาหนักแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะนี่ค่ะเป็นรายได้สำหรับคนทำอพาร์ตเมนต์นะคะก็มีตู้เต่าบินค่ะซึ่งรายได้ที่ตึกของ Dr. Mew ได้ก็คือจะเป็นค่าเช่าในการวางพื้นที่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอันนี้จะยังไม่ใช่ยี่ห้อของ Dr. Mew เองนะคะจะเป็นยี่ห้อไฮเพียวแต่ตอนนั้นยังไม่ได้นำเข้ามาก็เลยยังเป็นยี่ห้อคนอื่นอยู่ค่ะถัดมาก็มีอีกรายได้หนึ่งค่ะก็คือเป็นของตู้เซเว่นช่วงปิดเทอมก็จะหยุดให้บริการค่ะเดี๋ยวตอนนี้ที่กำลังจะเปิดเทอมก็จะมาให้บริการค่ะถังน้ำถังกรองเนี่ยอลังการเลยนะคะน้ำมีเพียงพอแน่นอนค่ะแล้วก็ที่แน่ๆนะเรามีการกรองให้น้องใช้นะคะโดยที่สารกรองของเราค่ะก็จะมีสารกรองเรซินสารกรองคาร์บอนนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะธุรกิจหลักของ Dr. Mew ขายเกี่ยวกับตัวกรองดังนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้ไม่มีตกหล่นนะคะซึ่งเทคนิคเหล่านี้ค่ะทางผู้ที่ทำอพาร์ตเมนต์ก็อาจจะนำมาประยุกต์ว่าเราจะมีอะไรที่เป็นรายได้เพิ่มเติมให้กับหอของเราบ้างส่วนของน้องๆเองค่ะเขาก็จะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ครบครันเวลาอยู่อาศัยก็จะได้มีทุกอย่างในสิ่งที่ต้องการเลยนะคะสนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ Dr. Mew เศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะพาชมนะคะการวาง layout นะคะอาจจะสำหรับเป็นไอเดียคนที่อยากจะทำอพาร์ตเมนต์ค่ะสำหรับเนื้อที่นะคะอันนี้เราก็จะมีหลายตึกมากเลยพาชมไปพร้อมกันนะที่ยืนอยู่นี้นะคะก็จะเป็นนกฮูกตึก4พื้นที่ก็จะอยู่ที่1ไร่นะคะก็จะมี1อาคารนะคะแล้วก็บริเวณรอบนอกค่ะที่จอดรถนะคะมีหลังคานะคะแบ่งเป็นโซนมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็รถเก๋งค่ะตอนนี้มหาลัยปิดเทอมนะคะช่วงนี้น้องก็อยู่ในช่วงที่น้องใหม่กำลังหาหอพักใหม่นะคะแล้วก็ในส่วนของน้องที่อยู่ปี 4 ก็จบกำลังย้ายออกก็ match กันพอดีเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะบริเวณรอบนอกของเราก็จะมีกล้องวงจรปิดนะคะ HD ด้วยนะคะคมชัดมองเห็นทะเบียนรถได้นะคะอย่าลืมนะคะคนทำอพาร์ตเมนต์นะคะถ้าเราทำอาคารแล้วต้องลองดูด้วยนะคะว่าพื้นที่จอดรถนะคะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งเพียงพอให้น้องๆหรือเปล่านะคะงั้นจอดอยู่ในสัดส่วนของเราก็จะทำให้โครงการของเรานะคะแต่ละตึกก็จะมีที่จอดแยกกันไปหมดเลยนะคะก็จะดูทำให้ทุกอย่างก็จะดูสวยงามค่ะสนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้นะคะ Dr. Mew เศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะ มาดูระบบความปลอดภัยให้กับน้องๆบ้างนะคะนี่เลยค่ะกล้องวงจรปิดนะคะซึ่งเราจะมีในส่วนของแต่ละตัวให้เห็นกันนะคะตัวนี้ก็มองเห็นไปทางโซนนู้นแล้วก็ตัวนี้ก็มองเห็นทางโซนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องความปลอดภัยว่าเอ๊ะมีใครเข้ามาห้องเราหรือเปล่าอะค่ะหรือว่ามีใครที่เราคิดว่าเขาได้เข้ามาของเราหายยังไงบ้างเราก็จะมาขอดูกล้องได้นะคะแต่ก็ต้องมีเหตุอันควรในการขอดูนะคะแล้วก็ในส่วนของถัดมาค่ะก็คือเรื่องของทางหนีไฟนะคะแล้วก็ไฟฉุกเฉินค่ะแล้วก็ในเรื่องของถังดับเพลิงค่ะถังดับเพลิงเองก็มีการตรวจสอบตรวจเช็คในการเติมน้ำยาครบกำหนดตลอดนะคะนี้ก็จะมีให้ทุกจุดเลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะเรายังมีกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งจุดนะคะที่สำหรับเวลาที่มีคนขึ้นลิฟต์หรือว่ามาจากทางส่วนของบันไดนะคะเราก็จะเห็นเลยค่ะตรงนี้ก็จะทำให้เพิ่มความมั่นใจกับน้องๆที่พักอาศัยนะคะสนใจการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ Dr. Mew เศรษฐีอพาร์ตเมนต์ค่ะ